สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้นะครับเราจะมาฝึกสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก นะฮะในตอนที่ 5 แล้วนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ ทำจิตให้เป็นสมาธิจากนั้น ระลึกนะฮะถึงพระบรมศาสดาของเรา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จากนั้น สวดดังต่อไปนี้ถวายเป็นพุทธบูชานะครับ
อิติปิโส ภะคะวา โสตาปฏิมัคคะสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา สกิทาคาปฏิมัคคะสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อนาคาปฏิมัคคะสมาธิญาณ สัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อะระหัตตะปฏิมัคคะสมาธิญาณ สัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาโสตาอะระหัตตะปฏิปะคะละทะสมาธิญาณ สัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาสกิทาคาอะระหัตตะปฏิภะละทะสมาธิญาณ สัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อนาคาอะระหัตตะปฏิปะละทะสมาธิญาณสัมปันโน กุสล ธัมมาอิติปิโสภะคะวา อะอายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิชมพูทิปัญจอิสโรกุสลธัมมานะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะนะโมสังฆายะปัญจพุทธานามามิหัง อาปมาจุปา ทีมาสังอังคูสังวิทาปุกยปะอุปัสสะชะสุเห ปัสสายะโสโสสะสะอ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 ะนิเตชะสุเนมะภูจนาวิเวอสังวิสุโลปุสะภุพะอิสวาสุสุสวาอิกุสลธรรมาจิตติวิอัตถิ
สาธุ สาธุ สาธุครับ จบนะครับ ฝึกสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกในตอนที่ 5 นี้นะครับ อนุโมทนาบุญนะครับกับบุญนี้ที่ สำเร็จแล้วจากการฝึกสวด ด้วยกันนะครับ และแน่นอนที่สุดนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในการฝึกสวด นะฮะในตอนที่ 6 พระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก ส่วนวันนี้ขอกล่าวคำว่าอนุโมทนาบุญกับทุกท่านและสวัสดีครับ